โรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 1 ตำบลงัวบา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 178 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน โดยมีนางราตรีแสนเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ของนางราตรีแสนเย็น ดังนี้ 1. ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา โดยได้มีโครงสร้างการบริหารงานภายในโรงเรียนออกเป็น 4 งาน คือ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไป โดยยึดหลักการบริหารคือ หลักการมีส่วนร่วม หลักธรรมาภิบาล หลักความโปร่งใส และวงจรคุณภาพ PDCA 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 สถานศึกษาปิด โรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา ได้นำหลักการคิดในการบริหารจัดการเรียนรู้ที่ว่า โรงเรียนอาจหยุดเรียนได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ดำเนินการดังนี้ ชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 มีการเรียนแบบ On Hand โดยผู้ปกครองมารับส่งใบงานทุกวันจันทร์ และจัดตั้งกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊กกลุ่มปิด เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสื่อสารกันระหว่างครูและผู้ปกครอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีการเรียนแบบ On Hand คิดเป็นร้อยละ 50 และการเรียนแบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 50 โดยใช้แอปพลิเคชัน Facebook Google Meet Line Meeting มีการตั้งกลุ่มไลน์ในการสื่อสารระหว่างนักเรียน ครูผู้ปกครอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีการเรียนแบบ On Hand คิดเป็นร้อยละ 40 และการเรียนแบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 60 โดยใช้แอปพลิเคชัน Facebook Google Meet Line Meeting มีการตั้งกลุ่มไลน์ในการสื่อสารกันระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง บทเรียนที่ได้รับ 1. ผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครู 2. ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน 3. ด้านบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา ได้ปรับปรุงบริบทของโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยให้ข้าราชการครูปฏิบัติหน้าที่ที่บ้าน และครูเวรมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวันละ 2 คน เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 และความปลอดภัยของบุคลากรเป็นหลัก 4. ด้านพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเองโดยการอบรมออนไลน์จากหน่วยงานต้นสังกัด สพฐ เช่น โครงการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพในเรื่อง Active Learning ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ร่วมกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน ในการระดมทุนเพื่อปรับปรุงอาคารอนุบาลให้เป็นเอกเทศ เนื่องจากห้องเรียนเก่าช่วงหน้าฝนทำให้น้ำท่วมขัง แคบ โดยระดมทุนในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จพร้อมใช้ โดยไม่ได้ใช้เงินจากทางราชการ เป็นเงิน 128,400 บาท 2. โรงเรียน ครู นักเรียน ได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ทั้งระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง 3 มาตรฐานอยู่ในระดับดี 2. โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 จากกระทรวงสาธารณสุข 3. โล่รางวัล โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละความสามารถรวมทั้งสองด้าน การประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 National Test ปีการศึกษา 2563 สูงเป็นลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่การศึกษา 4. โรงเรียนผ่านการดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับดาวดวงที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 5. นางสาวสุปรีดา หลาบคำ ได้รับรางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ประเภทครูดีเด่น ระดับดีเยี่ยม 6. นางลิดา จันทแสง ได้รับรางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ประเภทครูดีเด่น ระดับดีเด่น 7. นางลิดา จันทแสง เป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม 8. นางราตรี แสงเย็น ได้รับเกียรติบัตร เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรได้เป็นผลสำเร็จ จากอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา ยังคงยึดมั่นเป็นสถานศึกษาหลักให้กับสังคม ท่านผู้ปกครอง และนักเรียน พิจารณาจัดการศึกษาด้วยความไม่ประมาท เตรียมความพร้อมทุกสถานการณ์ นักเรียนต้องมาก่อน จะไม่มีนักเรียนคนใดถูกทอดทิ้ง โรงเรียนอาจหยุดเรียนได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ขอขอบพระคุณค่ะ